จังหวัดหนองคายท่องเที่ยวริมโขงคึกคัก ชมเมฆสวยงามยามเย็นพญานาคคู่ บรรยากาศท่องเที่ยวริมโขงยามเย็นที่จังหวัดหนองคายคึกคัก ชาวหนองคายและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ท่องเที่ยวออกกำลังกายพักผ่อน รับประทานอาหาร ชมบรรยากาศริมโขง เมฆหลากสีสวยงามที่ถูกแสงพระอาทิตย์ยามเย็น และถ่ายรูปที่ระลึกกับพญานาคสองตนพ่นน้ำที่ลานวัฒนธรรมริมฝั่งโขง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศท่องเที่ยวริมฝั่งโขงโดยเฉพาะยามเย็นที่จังหวัดหนองคาย นับวันคึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆในระยะที่ สี่ ที่คึกคักเป็นพิเศษคือ ลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขง ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย โดยเฉพาะลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน ที่มีชาวหนองคายและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาออกกำลังกายพักผ่อน รับประทานอาหาร ชมบรรยากาศริมโขง ถ่ายรูปที่ระลึกกับพญานาคสองตนพ่นน้ำ ที่ลานวัฒนธรรมริมฝั่งโขง และช่วงนี้จะมีปรากฏการณ์เมฆหลากสีสวยงาม ที่ถูกแสงพระอาทิตย์ยามเย็นเกิดขึ้นให้ชมกันเกือบทุกวัน อีกทั้งยังมีร้านค้าแผงลอย จำหน่ายอาหารหลากหลายชนิด ทั้งคาวหวานให้ได้ซื้อรับประทานกัน ซึ่งนับวันลานวัฒนธรรมแห่งนี้จะมีชาวหนองคายและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยว ออกกำลังกาย พักผ่อนรับประทานอาหาร ชมบรรยากาศริมโขง เมฆหลากสีสวยงาม ที่ถูกแสงพระอาทิตย์ยามเย็น และถ่ายรูปที่ระลึกกับพญานาคสองตนพ่นน้ำกันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย สำหรับปรากฏการณ์เมฆหลากสีสวยงามที่เกิดขึ้นให้ชมกันในช่วงนี้ในแต่ละวันจะมีความสวยงามและรูปร่างที่แตกต่างกัน อย่างที่เห็นอยู่นี้จะมีลักษณะแผ่กระจาย ไล่สีตั้งแต่สีขาว สีส้มอ่อน สีส้มเข้ม ไปจนถึงก้อนเมฆสีเทาดำ เงาสะท้อนของสีก้อนเมฆได้ปรากฏอยู่บนผิวของน้ำในแม่น้ำโขง เพิ่มความสวยงามและความประทับใจให้กับผู้ได้เห็น มองในบางมุมเหมือนเมฆเริ่มจากหลวงพ่อพระบุญคุ้ม ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่วัดลำดวน พุ่งข้ามแม่น้ำโขง ไปยังก้อนเมฆที่อยู่ปลายฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง หรือหากมองผ่านองค์พญานาคจำลองคู่ขนาดใหญ่ ความสูงและความยาวกว่า สิบ เมตร ที่หันหน้าพ่นน้ำเข้าหากัน ก็จะมีความสวยงามอีกแบบไม่แพ้กัน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน